สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องเข้ามาเบิ่งสวนทุเรียนจ้ะ ทุเรียนเพิ่นปลูกไว้เทิงโพนพี่น้อง บ้านทางบ้านข่อยเพิ่นเอิ้นโพน ปลูกแบบยกโคกพี่น้องนี่ พิกัดสวนนี่ก็สิอยู่บ้านคำกลางจ้ะ ตำบลเก่าขาม อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลพี่น้องนี่ เป็นสวนของพี่สมยศ เคยมาถ่ายเลยล่ะจ้ะ ปีที่แล้ว ปีนี้เลยพาพี่น้องมาอัปเดตจ้ะ สิมาถ่ายฟาร์มปลาให้พี่น้องเฮาเบิ่งก็เลย ขออนุญาตอัปเดตสวนทุเรียนก่อน พี่สมยศเรากำลังสูบน้ำสูบปลาอยู่จ้ะ เราเอาดินจากนี่เด้อพี่น้องขึ้นมาถมนี่ ขุดเอาในที่เจ้าของนี่ล่ะ ขุดลงไปเลิกแหน่จักหน่อยมันก็สิเป็นพะลานหินนั่นนะจ้ะ ก็เลยจำเป็นต้องยกโคกแนวนี้ เพราะว่าหากทุเรียนก็สิลงเลิกบ่ได้ ดินแถวนี้มันเป็นหิน ลงไป2-3 เมตร บางหม่องก็เมตรเดียวแค่นั้นพี่น้อง ก็เลยจำเป็นต้องเฮ็ดแบบนี้ ทุเรียนเรางามสมบูรณ์ดีแฮงพี่น้องนี่ ยังบ่ทันถึง3 ปีจ้ะ นี่ แฮงอยู่เทิงโพนแฮงคือสูงแฮงพี่น้อง ยกโคก น้ำแล้วก็เอาน้ำจากที่เราเลี้ยงปลาขึ้นมาหดแน่พี่น้อง มันก็เลยงามไว แตกต่างจากปีกายหลายอยู่จ้ะ2 ปีกว่านี่ออกดอกเกือบทุกต้น พี่สมยศแล้วว่า แต่ว่ามันก็สลัดถิ่มหล่นถิ่มจ้ะพี่น้อง คืออายุมันบ่ทันถึง สะออนเด้พี่น้อง ปีหน้านี่ได้ขายทุเรียนแท้สวนนี่ น้ำก็ต้อง ถ้าน้ำคอนช้าก็บ่ดี อ้ายละว่าพี่น้อง น้ำเป็นตมๆมาหดก็สิบ่งาม น้ำดีทุเรียนก็งาม ต้นนี้อู้สุดยอดเลยพี่น้องนี่ ทุเรียน2 ปีกว่า เราสิปลูกหมอนทองเด้อพี่น้อง หมอนทองทั้งเบิดล่ะ ก็สิปลูกกล้วยเป็นพี่เลี้ยงให้ก่อน ใบงามดีแฮะ นี่ กล้วยพี่เลี้ยงก็สิเป็นกล้วยไข่พี่น้อง กล้วยไข่กล้วยน้ำว้าแน่จ้ะ แต่ละต้นเบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย ลาวว่าบ่ทันถึง 3 ปีทุเรียนลาว ขี้หินคักๆ เลยเด้อพี่น้อง ถ้าจกลงไปนี่ นี่เอาขึ้นมาถมก็ยังเป็นก้อนโคโลอยู่ ขี้หิน ต้นนี้ก็ออกดอกแล้ว ต้นนี้ก็บ่ทันส่ำหมู่ปานใด กล้วย กล้วยไข่ เพิ่นซื้อกิโลละ 12 บาทเด้อพี่น้อง กล้วยไข่นี่ หน่อลาวหลายอยู่ตัวนี้ เดี๋ยวสิถามลาวเบิ่งให้ว่าลาวขายหน่อนำบ่พี่น้อง ถ้าลาวขายเดี๋ยวจั่งสิปักหมุดไว้ใต้คลิปให้เด้อจ้ะเด้อ มีคนมาเบิ่งเรื่อยๆ อยู่ลาวว่า เบิ่งวิธีปลูกทุเรียนนำลาวนี่ล่ะ แต่ว่าก็ยังบ่ทันเห็นผลพี่น้อง เพราะว่าอายุมันบ่ทันหลาย ถ้าเพิ่นมีไม้พี่เลี้ยง มีกล้วยเป็นพี่เลี้ยงให้นี่ก็สิงามพี่น้อง สิซัดสิยืดดี โอ้ นี่ ยามนี้ลาวก็สิเอาเฟืองคลุมให้แหน่พี่น้อง เพราะว่ามันแล้งมันแห้ง คลุมเทิงโพนนี่ล่ะ ก็ตัดต้นกล้วยลง ก็เอาไปกองไว้รอบๆ นะจ๊ะ เพื่อให้รักษาความชุ่มชื้นพี่น้อง ต้นนี้งามแฮง งามทุกต้นละพี่น้องนี่ ปลูกไว้สองฝั่ง ฝั่งทางบ่อปลาทางเทิงพุ้นก็มี เดี๋ยวมื้อนี้พาเบิ่งทางนี้ก่อน ระหว่างรอผลผลิตจากทุเรียนก็ได้ขายกล้วยนี่ล่ะพี่น้องนำ นี่ต้นนี้ กล้วยนี่บ่แม่นสิพอเอาออกแล้วบ่พี่น้อง ลูกกล้วยแล้วหลายอยู่นี่กล้วยอันหอมโอ้กล้วยอัน <laughs> เผาเองก็ปิดเองกล้วยไข่จ้ะกล้วยไข่กำแพง เอื้อยอันขายนอกล้วยน้ำบ่กล้วยนอ ขายอยู่บ่ ขายนอเท่าไหร่เอื้อย
กะเฮ็ดได้ก็สิโละอยู่แล้วใครก็เอาถิ่มสิขายนอละ20 บาท
นอละ20 บาทกล้วยไข่กำแพงได้นอแม่นบ่
กล้วยไข่กำแพง
จ้าสวัสดีค่ะเจ้าของสวนคนสวย
ดีค่ะ
เอื้อยเพิ่นเฮ็ด เวียกอยู่ทางนั้นก็เลยขออนุญาตมาถ่ายทางนี้ <laughs> พอดีละย่างขึ้นมาขายนอละ20เนาะเอื้อยเนาะ
จ้ะนอละ20เพราะว่าปีนี้เพิ่นว่าสิโละออกมันอยากงำทุเรียนแล้วนะ
โอ้
ก็เลยใครก็สิเอาถิ่ม
จ้า อันนี้
ถ้ามาขุดเองแฮ่ง15
พี่น้อง
บาทก็ได้
บ่ ถ้ามาขุดเอง15
<laughs>
บาทก็ได้เอื้อยแล้วว่า ขอเบอร์โทรหน่อยเอื้อย
093
จ้า
012
จ้า
7385
จ้าขอบคุณหลายๆเอื้อยเดี๋ยวสิแปะเบอร์โทรไว้ทางใต้คลิปให้พี่น้องเฮา เพื่อผู้มีผู้สนใจอยากได้นอกล้วยไข่กำแพงเนาะ
จ้ะ
จ้ามาขุดเอาเองกับสวนนี่15 บาทว่าซั่น
จ้ะ
ถ้าขุดให้บ่มีบริการส่งบ่
ให้คุณให้ 20 บาท ก็ถ้าอยู่ในเขตเราก็ส่งได้อยู่
ในเขตน้ำเงินเฮานี่เนาะ
คัน เอาหลาย
คันเอาหลาย เดี๋ยวโทรมาปรึกษา จ้าเดี๋ยวให้เอื้อยแล้วเฮ็ดเวียกต่อขอบคุณหลายๆเด้อเอื้อยเด้อจ้าเดี๋ยวจังไปพอกันคลิปหน้าอัน
จ้า
อยู่ฟาร์มปลาเนาะเอื้อยเนาะ
จ้า
จ้า เดี๋ยวพาพี่น้องเฮาเลาะเบิ่งน้ำรองแล้วก็สิปลูกอันนี้พี่น้องนี่ บักนาดพันธุ์ใดนี่เอื้อยนี่
มันน่าสิมีพันธุ์ตาดำกับปัตตาเวียตัวนี้เป็นตาดำ
โอ้ปัตตาเวีย พี่สมยศแล้วเอิ้น เตรียมการ
เออไปกินข้าวนำกันเด้อ
กินแล้วเอื้อยกินแล้วเดี๋ยวส้มสวนทาจ้ะ โอ้กล้วยนี่งามแห้งนี่
ดอกมันงามๆต้นเอ็นเพิ่นหล่นขึ้นเบิดแล้ว
ต้นไหนจ้ะ โอ้ต้นข้างหน้านี่เดี๋ยวไปเบิ่ง
ข้างล่างมันก็เป็นดอกเพียบ
ต้นอื่นมันสลัดพี่น้องมันหล่นเพราะว่ามันบ่ทันถึง อายุมันแค่2 ปีกว่าพี่สมยศแล้ววะ น้ำรองแล้วก็สิปลูกเป็นบางนาดพี่น้องปลูกเป็นขาโอ้เฮ็ดได้งามแห้ง เปลี่ยนแปลงไปหลายแห้ง พี่สมยศสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
<laughs> เจ้าของสวนเพิ่น อันนี้คือปลูกโอ้นี่ได้ดอกมัน
ครับ
บ่ทันถึง3 ปีคือว่าแม่นบ่พี่
ครับ2 ปีกว่าแต่ว่าไม่รู้มันจะติดให้หรือเปล่าเราไม่ได้ฉีดยาฉีดอะไรปล่อยธรรมชาติเลย
บ่
เพราะต้นมันยังอายุยังน้อย
จ้า กระดอกดกดีอยู่เนาะ
ดกบางต้นก็มีสองสามดอกเนี่ยอย่างนี้ก็มีแค่
แต่ว่า
นิดๆหน่อยๆครับปล่อย
แต่ว่าจงไว้แม่นบ่พี่ถ้ามันติดก็เอาบ่
ติดก็เอาไม่ติดก็แล้วกันไป้ครับ
โอ จ้ะ คือยกโคกจั่งซี้มันดีกว่าแบบปลูกกับพื้นราบเลยจั่งใดพี่อัน
ที่เหตุผลที่เรายกเนี่ยเพราะว่าหนึ่งหินดานมันตื้น นะฮะถ้าเราไม่ยกเนี่ยประมาณสักทุเรียนได้สัก6-7 ปีมันก็ตายเพราะว่าหินดานมันถึงหินดานมันร้อนรากมันลงไม่ได้
โอ
นะ
้
แต่อย่างนี้ยังมีโอกาสอยู่ได้เป็น10-20 ปีอะไรเงี้ยครับ
จ้ะ
มันต่างกันตรงนี้
บ้านนี้พี่มีเทคนิคจั่งใดมันใส่ปุ๋ยจั่งใดคืองามแรงแท้ทุเรียนพี่นี่
ก็ อันนี้ปุ๋ยกับยาก็ไม่ได้มีอะไรมากพอดีอาศัยได้น้ำขี้ปลามาลด
โอ
ครับปี้นี้ผมใส่ปุ๋ยหนเดียวเอง
บ่
ใส่ปุ๋ยเม็ดแค่หนเดียวเอง
จ้ะฮอร์โมนอิหยังก็บ่ได้
ก็ เดือนละครั้ง2
ใส่บ่
เดือนครั้งมั่งก็ดูว่าถ้าใบมันเหลืองเราก็ฉีดถ้าใบมันยังเข้มแบบเนี้ยเราก็ปล่อยไป
โอ้สังเกตเอาเนาะ
ครับ ครับสังเกตเอาถ้าใบเหลืองๆเนี่ยเราก็เริ่มฉีดฮอร์โมนบำรุงใบได้แต่ถ้ามันยังเข้มๆนี้ก็ปล่อยไปเรื่อยๆเพราะว่าเราได้น้ำขี้ปลามาลดมันก็
จ้ะ จ้ะ
มันยังไงผมก็ไม่รู้ว่ามันมีปุ๋ยยังไงไม่รู้แต่มันทำให้ต้นไม้เนี่ยงาม
งามผิดเก่าแฮงเนาะพี่เนาะ
<laughs> ครับ ครับ
จ้ะ คาเราก็งามเลยพี่น้อง โอ้ ปลูกจักต้นละพี่ทั้งเบิด
100 ต้นนะสวนนี้50สวนข้างหลังนู่นอีก50
จ้ะขอบคุณพี่สมยศหลายๆเด้อจ้ะเด้อให้พี่เราไปกินข้าวจ้ะเตรียมการสิเอาปลาขึ้น
ครับครับครับ ครับ นี่บักนัดนี่คือของแถมนี่
จ้าบักนัดคือของแถมน้ำหล่องหมูน้ำหล่องนี่ก็คือของแถม ตัดหญ้าตัดอันนี้ออกก็โอ้ยงามแฮง เฮ็ดดีอยู่จ้ะพื้นใต้มันเป็นหินดาน มันกะ อันนี้ หากมันไปบ่ได้คือว่าล่ะพี่น้องก็สิปลูก เลยแบบบ่ยกโคกนี่คือบ่รอดแน่นอนจ้ะ รอดแต่ว่ามันก็สิบ่ใหญ่บ่อันนี้ไว้แนวนี้นะจ้ะพี่น้องนี่เบิ่งแต่ละเพิ่นจกขึ้นมานี่หิน คักๆแน่ๆเลยจ้ะหินนี่ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้จ้ะพี่น้อง ผู้ใดสนใจอยากได้หน่อกล้วยกะเดี๋ยวสิแปะเบอร์โทรไว้ใต้คลิปให้ฟาร์มพี่สมยศจ้ะ มาเบิ่งปลาน้ำเล่าน้ำมาเบิ่งมาเอาหน่อกล้วยน้ำ โอ้ยมื้อนี้เพิ่นเอามอเตอร์ไซค์มาพี่น้องเดี๋ยวมื้อรุ่นจังสิมาขุดเอา หน่อละ15 บาท เพิ่นปลูกยามใดละได้แน่พี่น้องปลูกกล้วยคอมเมนต์บอกข่อยแหน่เด้อ แม่ต้อยก็เกษตรกรมือใหม่ ปลูกยามนี้หรือว่า ต้องปลูกแต่ยามฝนอย่างเดียวกล้วย ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมจากคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีจ้า